เราทำลำไยส่งออกประเทศจีน ซึ่งต้องให้ได้คุณภาพ ซึ่งจะต้องไม่มีเพี้ยไม่มีราดำเพี้ยราดำเนี่ยปัญหาหลักเลย ซึ่งทางลงส่วนใหญ่จะโดนแบนสอยดาวเราจะโดนอยู่ประมาณ ยี่สิบหกลงโดนแบนตอนนี้ก็ปัญหาใหญ่ สวัสดีครับโกศลป้อมกุลครับเป็นชาวสวนตรงนี้ก็อำเภอวังสมบูรณ์จังหวัดสระแก้ว ทำลำไยเป็นหลักครับจริงๆแล้วว่าอยู่สอยดาวจังหวัดจันทบุรีอันนี้เราทำลำไยนอกเขตสวนทั้งหมดที่เราทำอยู่ก็มีอยู่ประมาณห้าแปลงรวมแล้วเบ็ดเสร็จก็อยู่ประมาณ สองถึงสามร้อย ไร่ ปัญหานี่ส่วนใหญ่เนาะเพลี้ยพวกแมลงส่วนใหญ่เลยพอช่วงเราเก็บเกี่ยวผลผลิตเราก็จะเจอปัญหาอย่างเพลี้ยเข้าขั้วในขั้วราดำอะไรประเภทนี้ซึ่งเราทำลำไยส่งออกประเทศจีนซึ่งต้องให้ได้คุณภาพซึ่งจะต้องไม่มีเพลี้ยไม่มีราดำเพลี้ยราดำนี่ปัญหาหลักเลยซึ่งทางลงส่วนใหญ่จะโดนแบนสอยดาวเราจะโดนอยู่ประมาณ ยี่สิบหกลงโดนแบนตอนนี้ก็ปัญหาใหญ่ซึ่งพอเก็บผลผลิตแล้วเนี่ยพอคนงานหักลงมาแล้วเนี่ยจะเจอเพลี้ยเจอราดำผลผลิตตรงนั้นก็คือต้องทิ้งเป็นลูกร่วงไปเอาไปอบส่งจีนไม่ได้สมมติว่าเก็บห้าตันร่วงสามตันก็ได้ช่อดีสองตันก็ขาดทุนแล้วชาวสวนจะเดือดร้อนคราวที่แล้วที่ที่เราเก็บไปหกสิบไร่ปัญหาของเราไม่ได้เกิดจากเพลี้ยราดำปัญหาของเราเกิดจากฝนตก ของคนงานของลงเข้าล่าช้าฝนตกตลอดซึ่งตอนที่เราถ่ายทำก็คือฝนตกลงทุนเยอะครับเยอะเลยครับบอกได้เลยว่าถ้าเราทำลำไยแล้วถ้าเราลดต้นทุนเราก็จะไม่ได้อะไรเลยเราต้องลงทุนครับต้องใช้ของที่มีคุณภาพด้วยอย่างสมมติยาฆ่าแมลงถ้าเราไปใช้ยาอ่อนในราคาถูกๆอันนี้เราเราพูดไม่ได้พูดพาดพิงถึงใครเนาะเราพูดถึงว่าบางคนเนี่ยชาวสวนเนี่ยต้องการลดต้นทุนที่ไหนยาถูกๆก็ไปซื้อมาเอามาฉีดเอามาใส่มันก็เข้ากับว่าฉีดทิ้งไปเปล่าๆเอายาไปละลายน้ำทิ้งพูดง่ายๆแต่เราหาผลิตภัณฑ์ดีๆเอามาเสริมเอามาช่วยตรงนั้นก็มันก็จะมีประสิทธิภาพขึ้นมาอีกที่ผ่านมาเราก็ใช้วิธีนี้ปัญหาอย่างอื่นเหรอปัญหาอย่างอื่นก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องการบำรุง ทำยังไงให้ลูกโตได้ผลผลิตที่ดีที่มีคุณภาพลูกโตผิวสวยไปจีนได้ส่งออกได้อะไรประมาณนี้ อันนี้ที่เราทำเนี่ยคือลงลงเป็นคนมาซื้อซื้อช่วงเป็นดอกหรือเป็นเม็ดหรือเป็นใบกรณีอย่างเงี้ยเราก็ขายไปแล้วซึ่งเราก็มีหน้าที่ทำผลผลิตให้ออกมาได้คุณภาพให้ได้ ช่วงปีที่แล้วเจอปัญหาเรื่องฝนตกฉีดยาเราก็ฉีดไม่ได้พอฉีดไปแล้วก็โดนฝนช้าล้างคนงานก็ไม่ได้ทำงานทีนี้คุณพ่อก็เลยไปเจอโฆษณาในเฟซก็คือดูมานานแล้วดูมาเป็นปีแล้วเนาะก็ยังไม่ได้ตัดสินใจใช้ก็เลยมาเข้าปีนี้ปีหกสี่เเราก็ดูมาตลอดของเขาจะดีจริงไหมจะมันจะโฆษณาเกินเชื่อหรือเปล่าอะไรประมาณนี้เลยเราเราก็อยากทดลองใช้โฆษณาว่าไม่กลัวแดดไม่กลัวฝนไม่รู้ว่าเจ้าของเขาหรือใคร <laughs> เป็นพรีเซนเตอร์เนาะแล้วเราก็เลยทดลองสั่งมาใช้ดูช่วงนั้นฝนโปรยๆฝนตกพอดีก็ปรากฏว่ามันก็ตอบโจทย์ดีปุ๋ยยาที่เราฉีดไปแล้วก็ได้คุณภาพที่ดีคือไม่ไม่อะไรไม่ไหลทิ้งก็ซึมเข้าไปในทางใบทางลูกได้ดีของเอฟอชเนี่ยเพราะว่าเราคิดว่าไหนๆจะลองสั่งดูแล้วก็ให้มันเต็มที่ไปเลยไหนๆเราลองเปิดใจดูแล้วซึ่งก็ไม่ผิดหวังอะเนาะเพราะว่าเราฉีดยาเยอะถ้าสั่งมาทีละขวดคือไม่ได้แปลงนี้เราฉีดยาทีหนึ่งสิบสองถัง หมื่นสองพันลิตรซึ่งในในการอัตราใช้ของเอฟอชเนาะสองร้อยห้าสิบหรือสองร้อยซีซีต่อน้ำพันลิตรซึ่งถ้าเราสั่งขวดหนึ่งเราจะได้แค่ สี่พัน ลิตรเองเลยก็ตัดสินใจสั่งมาลังหนึ่งเลยทดลองใช้ดูซึ่งมันก็ตอบโจทย์เราได้ดีจากนั้นก็เลยเริ่มสั่งมามาเรื่อยๆช่วงแล้งช่วงทำใบจะมีปัญหาก็คือถ้าแดดร้อนจัดเนี่ยถ้าเราจะฉีดยาซึ่งซึ่งเขตเนี้ยเป็นเขตร้อนช่วงหน้าร้อนกลางวันเนี่ยร้อนมากพอเราฉีดยาไปแล้วเนี่ยยาจะระเหยทิ้งไปเลยซึ่งจะไม่ได้ผลแต่เราลองเอาเอฟอชเนี่ยมามาผสมกับยาฮอร์โมนที่เราใช้อยู่ก็ดูแล้วว่ามันมีคุณภาพดีคือซึมเข้าไปในใบทันทีก่อนที่ที่แดดจะมาเผาทำให้ระเหยทิ้งไปซึ่งอันนั้นมันก็เป็นผลดีกับเราแล้วก็กับพืชที่ได้รับฮอร์โมนได้เต็มๆครับซีโฟนี่เราก็เห็นในโฆษณาทีแรกเราก็ยังไม่ได้กล้าใช้ใช้ได้เลยตั้งก็ช่วงติดเม็ดหรือช่วงเป็นดอกซึ่งจะทำให้ให้ติดผลดีให้ลูกโตเสมอดีแปลงนี้นะใช้ซีโฟไปได้สองครั้งแล้วฉีดไปสองครั้งแล้วก็สั่งมาหนึ่งลังอัตราการใช้คือห้า ห้าร้อยซีซีต่อน้ำพันลิตรใช้คู่กับเอฟอสและบวกกับยาฆ่าแมลงทั่วไปเริ่มเป็นสลัดดอกติดผลเล็กนิดๆนะฮะช่วงเป็นดอกเรายังไม่ได้กล้าใช้เพราะว่าเราก็คือยังไม่เคยใช้สินค้าเนาะแต่พอเห็นผลเล็กๆเราก็ลงซีโฟคู่กับเอฟอสซึ่งก็ตอบโจทย์ได้ดีว่าเออของเขาติดดีขั้วเหนียวลูกโตไม่ร่วงอันนี้เข้าเดือนที่สามอ่าเข้าเดือนที่สามคือก่อนหน้านั้นน่ะก่อนเป็นดอกเนี่ยเรายังไม่ได้ใช้ซีโฟระยะการเป็นดอกก่อนที่จะเป็นเม็ดนี่ก็เกือบประมาณเกือบเกือบสองเดือนแล้วประมาณสี่สิบห้าวันเริ่มสลัดดอกหลังจากนั้นมาเราก็ค่อยมาใช้เราก็ฉีดห่างกันนะครับจากเมื่อก่อนนี้ฉีดทีนะเดี๋ยวนี้ไม่ได้ไม่ได้ฉีดทีเมื่อก่อนนี้คือเจ็ดวันฉีดแต่ตอนนี้สิบวันถึงสิบห้าวันถึงฉีดทีหนึ่งพอเรามีผลิตภัณฑ์ตัวนี้มาแล้วรู้สึกว่ายาทุกเม็ดยาทุกถังที่เราฉีดไปแล้วมันมีคุณภาพอันนี้ปีนี้ก็เพิ่งจะเป็นปีแรกเหมือนกันซึ่งเราก็เพิ่งได้ตอบโจทย์จากเอฟอสนี่แหละจากที่เขาพูดมาเราคิดว่ามันเรื่องจริงคือฉีดปุ๋ยฉีดยาไปแล้วมันได้กินเต็มที่เลยแทนที่เราฉีดไปแล้วมันจะไหลทิ้งอ่าอันนี้พอฉีดไปแล้วตัวเอฟอสนี่จะนำพาพวกปุ๋ยพวกฮอร์โมนพวกยาเนี่ยเข้าไปในใบเข้าไปในต้นทำให้ให้มันได้ประสิทธิภาพขึ้นมาไม่ไม่เสียหายอ่าพูดง่ายๆฉีดไปแล้วได้ผลเต็มที่ไม่เสียของเหมือนอย่างฝนตกอย่างเงี้ยถ้าสมมติก่อนฝนตกห้านาทีหรือสิบนาทีอย่างเงี้ยถ้าเป็นอย่างเมื่อก่อนนี้เราไม่ได้ใส่เอฟอสนะวันนั้นนะเราเรารู้เลยว่าของที่เราฉีดไปเนี่ยเสียหายแน่นอนแต่ตอนนี้เราฉีดไปแล้วเนี่ยพวกปุ๋ยยาซึมเข้าไปเลยห้านาทีสิบนาทีนี่สบายใจได้สบายใจได้เลย